สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อยสวัสดีเด้อค่ะเด้อสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้บ่แม่นลาวพัฒนา บ่แม่นฮานอยมัดรวม แต่ว่าเป็นรัฐบาลไทยเด้อค่ะเด้อ แนวทางรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2567 นะคะท่านผู้ชมเอาสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยมาวางรัฐบาลไทยเด้อท่านผู้ชม วางรัฐบาลไทยมาครบบนล่างเด้อท่านผู้ชม เป็นสูตรแอดมินหนูน้อยเองท่านผู้ชม มาครบบนล่างงวดที่ผ่านมา เข้าไปที่21โต ตรงท่านผู้ชม บ้างงวดที่2งวด แรกหลุดเด้อท่านผู้ชม สงสัยตื่นเวที งวดที่ผ่านมาวันที่16กรกฎาคมเข้าไปที่21ท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้ก็มาตามต่อเนาะค่ะเนาะ เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะเด้อ แนวทางกับปังกับหมานอยู่เด้อท่านผู้ชม บ่ว่าจะเป็นฮานอย รัฐบาลไทย ลาวพัฒนาท่านผู้ชมตอนนี้ลาวพัฒนา ค่อนข้างจะปังเด้อค่ะเด้อแต่ว่า จับคู่บ่ได้ท่านผู้ชมเลขเด่นคุณพ่อคุณแม่ไปจับเอา สายด่วน รัฐบาลไทยวันหวยออกจะมีสองสายเด้อท่านผู้ชม จะมีสองสายนะคะ สายนี่สายที่หนึ่งนี่ท่านผู้ชม สายนี่ท่านใดอยากได้ ต้องเข้ากลุ่มได้ท่านผู้ชมบางงวดมากเกือบเที่ยงเลยท่านผู้ชมมากเกือบเที่ยง งวดที่ผ่านมานั่นมาแต่เช้าซื่อๆเด้ท่านผู้ชมแอดมินหน่อยเลยได้ มาลงทางช่อง YouTube บัดที่นี่สายด่วนนี่ สายนี่ท่านผู้ชมสายด่วนสายที่หนึ่งนี่ มาเป็นงวดที่3แล้วเด้ท่านผู้ชม วาง3งวดเข้า3งวดเด้อท่านผู้ชมสิได้งวดละ4หาง ท่านผู้ชมสิได้ซ้ำนี่ล่ะงวดละ4หาง วางมา3งวด ถ้าท่านใดที่บ่อยากพลาดสายด่วนสายนี่เนาะค่ะเนาะก็ต้องเข้ากลุ่มด้วยท่านผู้ชม มันเป็นบางงวดเท่านั้นที่แอดมินหนูน้อย ได้มาวางทางช่อง YouTube ขันมาสายบ่ได้ว่างแน่นอนท่านผู้ชม นี่คือสายที่2วาง3งวดหลุด3งวดท่านผู้ชมสายที่2อันนี้คือรัฐบาลไทยเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่เขามาเบิ่งหัวข้อนำเด้อค่ะเด้อรัฐบาลไทยนะคะ อาจารย์ต้อย อาจารย์ต้อยเลขรัฐบาลไทยของอาจารย์แม่นๆเด้อท่านผู้ชมแม่นอยู่ ของอาจารย์ค่อนข้างแม่นท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับข้อมูล แนวทางตัวเลขของอาจารย์ต้อยเด้อค่ะเด้อ ที่ส่งแนวทางให้แอดมินหนูน้อยได้ส่งต่อพ่อแม่พี่น้องทางช่อง YouTube ต่อไปเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมหากท่านใดที่ถือเลขของอาจารย์ต้อยแล้วก็อย่าลืมค่าน้ำชากาแฟให้อาจารย์นำเด้อค่ะเด้อ เพิ่นก็สิได้มีกำลังแรงใจ ส่งแนวทางตัวเลข มาให้เนาะค่ะเนาะ FC อาจารย์ต้อยตอนนี้ถามหาแล้วท่านผู้ชม ของอาจารย์ต้อย เดี๋ยวแอดมินหนูน้อยลงให้เด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยจะวาง รัฐบาลไทย มาครบบนล่างสูตรของแอดมินหนูน้อยเด้อค่ะเด้อ อันนี้รัฐบาลไทยวิ่งตัวเดียวเป็นสูตรของพลอย FC เพิ่นส่งให้แอดมินหนูน้อย คลิปหน้าแอดมินหนูน้อยวางให้เด้อท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาหลุดสูตรนี้เขาแน่หลุดแน่ถ้ามากก็สิอยู่หลักสิบหลักหน่วยเด้อค่ะเด้อถ้ามาสิอยู่หลักสิบหลักหน่วยท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้มาเบิง มาครบบนล่างเด้อท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมามาครบบนล่างเขาเด้อท่านผู้ชม อย่าลืมเด้อท่านผู้ชมท่านใดที่จะเข้ากลุ่มนะคะเนาะ ทักไลน์ 0926325513 นะคะหรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะคะ ให้ฟรีทุกช่องทางเด้อท่านผู้ชมเข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ทักไลน์ 0926325513 นะคะทักไลน์แอดมินหนูน้อยเด้อท่านผู้ชมเอาท่านผู้ชมงวดนี้มาครบบนล่างได้เท่านี้ละท่านผู้ชมได้6หาง เลขจับวินเด่น5174นะคะ จับคู่ก็จะได้51 57 54 17 14และ74งวดนี้ได้6หางเท่านี้ละท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานั้นมันได้10หางท่านผู้ชมไปกลับบนล่างด้วยเด้อท่านผู้ชม อย่าว่า บ่กลับ ไปกลับบนล่างด้วย จังสิบ่เสียใจท่านผู้ชม มาครบบนล่างนี่เข้าดีเด้อท่านผู้ชมเข้าดี เป็นบางงวดท่านผู้ชมบางงวดก็ได้10หางบางงวดก็ได้6หางเท่านั้นละท่านผู้ชมมันเป็นบางงวด เอากระถามมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่า1สิงหานี่มาครบบนล่างสิเดินต่อบ่ท่านผู้ชมย้ำเด้อท่านผู้ชมมาครบบนล่างนี่ ปีนี้เขาแทบทั้งปีนะคะเด้อเขาแทบทั้งปีแอดมินหนูน้อยบ่ค่อยได้บ้างซื่อๆท่านผู้ชมรัฐบาลไทย ตอนแรกๆก็เฮ็ดทหารน้อยเนาะค่ะเนาะบัดที่นี้ก็มาเฮ็ด ลาวพัฒนา บ่แม่นดอกท่านผู้ชมก่อนหน้านี้แอดมินหนูน้อยเฮ็ดงานประจำแอดมินหนูน้อยบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดคลิป บัดที่นี้แอดมินหนูน้อยออกมาเฮ็ดคลิปแล้วท่านผู้ชมเฮ็ดแต่คลิปอย่างเดียว ลุยเฮ็ดคลิปลงช่อง YouTube ฮานอยมัดรวมลาวพัฒนาแล้วก็ลุยรัฐบาลไทยท่านผู้ชม รัฐบาลไทยตอนนี้ก็สิมีแต่สูตรของแอดมินหนูน้อย แล้วก็พ่อ FC ส่งให้แล้วก็ของอาจารย์ต้อยเท่านั้นท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยก็อยากได้อีกอยู่รัฐบาลไทยท่านใดที่อยากจะส่งต่อแนวทางเนาะค่ะเนาะแอดมินหนูน้อยก็ขอประกาศเด้อค่ะเด้อทักแอดมินหนูน้อย หลังไมค์ได้ท่านผู้ชม ทักไลน์ 0926325513บ่แม่นส่งซุมื้อเด้ท่านผู้ชม เลขรัฐบาลไทยส่งมาซุมื้อบ่เอาเด้ท่านผู้ชม ขอให้มั่นใจจังส่งให้แอดมินหนูน้อยเด้อค่ะเด้อก็มีอยู่บางคนส่งรัฐบาลไทยให้ตั้งแต่มื้อวันที่1ฮอดวันที่16กักจังซั่นแอดมินบ่เอาเด้อค่ะเด้อมีอยู่ให้มั่นใจจังส่งมาให้แอดมินหนูน้อยเด้อค่ะเด้อบ่แม่นว่ามื้อนี้โตนี้มื้ออื่นโตหนึ่งอีกแอดมินบ่เอาเด้อค่ะเด้อบ่แม่นลงหมวดซั่วซุ่มสี่ซุ่มห้าเนาะค่ะเนาะเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเป็นคนลงทุนบ่แม่นว่าสิส่งให้แอดมินหนูน้อยซุมื้อเนาะค่ะเนาะแบบนั้นแอดมินหนูน้อยบ่เอาก็คือจังของอาจารย์ต้อยนี่จังซั่นเนาะค่ะเนาะของอาจารย์ต้อยก็มีสูตรเดียวแอดมินหนูน้อยก็ขอบคุณสำหรับแนวทางอาจารย์ต้อยเด้อค่ะเด้อท่านใดที่โชคที่หมานก็อย่าลืมค่าน้ำชากาแฟให้อาจารย์นำเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยขอบคุณหลายๆอาจารย์ต้อยเพิ่นก็ส่งแนวทางให้แอดมินหนูน้อยเนาะค่ะเนาะเอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อคลิปหน้าแอดมินหนูน้อยจะลงเลขวิ่งตัวเดียวไหมท่านผู้ชมวิ่งตัวเดียวสูตรนี่สูตรที่มันหลุดนั่นแหละท่านผู้ชม สูตรที่เคยว่าง สูตรนี้ท่านผู้ชม หลักการจะมีเลขวิ่งบนล่าง เป็นเลขวิ่ง3โตบางงวดบางงวดได้4โตไหมท่านผู้ชมท่านผู้ชมอยากเห็นบ่แอดมินหนูน้อยเฮ็ดสูตรมื้อนี้ละท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยคิดค้นสูตรขึ้นมามื้อนี้มีเวลาท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยก็เลยคิดค้นสูตรรัฐบาลไทยเลขวิ่งท่านผู้ชมได้เลขวิ่งบางงวดได้3โตบางงวดได้4โตเข้าดีดีเด้ท่านผู้ชมอยากเบิ่งบ่ท่านผู้ชมอยากเห็นบ่แอดมินหนูน้อยสิวางให้คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อเป็นเลขวิ่ง รูดท่านผู้ชม อยู่หลักสิบหลักหน่วย บ่ไปหลักร้อยท่านผู้ชม ถ้าไปหลักร้อยถือว่าผิด อยู่หลักสิบหลักหน่วยเป็นของรัฐบาลไทยบนล่างได้ท่านผู้ชม เข้าดีดี เข้าดีอีหลีท่านผู้ชม งวดนี้แอดมินหนูน้อยเฮ็ดแล้วได้สามโต เต็มที่ก็ได้สี่โต แต่ว่าส่วนมากสิได้สามโตท่านผู้ชม คลิปหน้าแอดมินหนูน้อยวางให้เด้อค่ะเด้อ รัฐบาลไทย เลขเด่นสามโต กับเลขเด่นตัวเดียวเนี่ยท่านผู้ชม เด่นตัวเดียวเนี่ย เอา ท้ายคลิปเช่นเคยเด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่จะสั่งสบู่ยาสีฟันกาแฟเนาะค่ะเนาะ ท่านใดที่จะสั่งสบู่ตอนนี้สั่งไว้ได้เด้อค่ะเด้อ สิเอาสีใดจักแพ็คก็คือสั่งไว้ แอดมินหนูน้อยส่งของอีกสิ้นเดือนเด้อท่านผู้ชม อีกสิ้นเดือน เดือนนี้ เดือนกรกฎาเนี่ยท่านผู้ชม เดือนนี้แอดมินหนูน้อยสั่งมาสามล็อตหมดละท่านผู้ชม บัดทีนี้สิ้นเดือนแอดมินหนูน้อยจั่งสิสั่งของมาอีก คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่จะสั่งสบู่เนาะค่ะเนาะ เฉพาะสบู่เท่านั้นนะคะ สั่งไว้ได้ สั่งแล้วโอนเงินมาไว้พร้อมเด้อท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยบ่มีเก็บเงินปลายทางเด้อค่ะเด้อ สบู่กุลต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวล้างหน้าถูตัวได้กลิ่นหอมฟองเยอะนะคะ แพ็คละ 190 บาท หลายท่านเพิ่นสั่งไปเพิ่นกะทักมาบอก สบู่หอมมากใช้ดีมากเลย แอดมินหนูน้อย เป็นสบู่ราคาโรงงานนะคะ ขายบ่แพงท่านผู้ชม ขายก้อนละ 9 บาท 10 ก้อนก็คือ 190 บาทท่านผู้ชม สบู่ก้อนเปลือยไม่มีฉลากเด้อท่านผู้ชม ใช้ดีใช้บ่แพ้ท่านผู้ชม ใช้ได้คือกัน ราคาโรงงานนะคะ ต่อมาก็จะเป็นกาแฟสมุนไพรเด้อท่านผู้ชม กาแฟนี่จะมีสองรสเด้อค่ะเด้อ เป็นกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ ใช้น้ำตาลทรายแดงไม่ฟอกสีนะคะ บ่ได้ใส่หญ้าหวานเด้อค่ะเด้อ จะมีเขาชะงุ้มนะคะ เขาชะงุ้ม สกัดจากเถาวัลย์เปรียงสามชนิด เถาวัลย์เปรียงสกัด เถาเอ็นอ่อนสกัด และเถาเมื่อยสกัดนะคะ ช่วยบรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ อย่างเช่นปวดหลัง ปวดเอว ปวดแขน ปวดขา มือชา เท้าชา เส้นเอ็นยึด ปวดตามข้อตามเข่าเด้อค่ะเด้อ แล้วก็โมโน สกัดจากเห็ดหลินจือ ปลาจากทะเล และเมล็ดองุ่น โมโนนี้บำรุงสายตาและผิวพรรณให้สว่างกระจ่างใส สลายไขมันนะคะ แล้วก็ยูคอลลาเจนนะคะ ท่านใดที่ ที่ปวดตามข้อตามเข่าก็มีคอลลาเจนอาหารเสริมอีกอย่างเด้อค่ะเด้อ แอดมินหนูน้อยเอามาโฆษณาซอยน้องสาว ตอนนี้เพิ่นขายอยู่เด้อค่ะเด้อ ยูคอลลาเจนนี่ท่านใดที่ปวดตามข้อตามเข่า บำรุงเล็บ บำรุงผม บำรุงผิวพรรณเด้อท่านผู้ชม กระปุกหนึ่ง 490 บาท ส่งฟรีเด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่สนใจเนาะค่ะเนาะ กะสั่งได้เลยท่านผู้ชม เป็นอาหารเสริม ชงใส่น้ำกินเด้อท่านผู้ชม ชงกับน้ำ แอดมินหนูน้อยก็บ่เคยทานดอกท่านผู้ชม เอามาขายซอยน้อง เป็นยูคอลลาเจนนะคะ ช่วยบำรุงเล็บ บำรุงผม บำรุงผิวพรรณ ปวดตามข้อตามเข่าเด้อท่านผู้ชม กระปุกละ 490 บาท ท่านใดสนใจโทรมาสั่งเด้อค่ะเด้อ เบอร์ 0926325513 แล้วก็ยาสีฟันนะคะ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากเด้อค่ะเด้อ ปวดเหงือก ปวดฟัน ปากเป็นแผล ปากร้อนในบ่อยๆ นะคะ ยาสีฟันสมุนไพร ใช้ได้ตั้งแต่เด็กน้อย 7 ขวบเด้อท่านผู้ชม ลองสั่งไปใช้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ หลอดละ 190 บาทนะคะ กาแฟกล่องละ 260 บาท ส่งฟรีแบบโอนทั่วประเทศไทยนะคะ ส่งฟรีแบบโอน สั่งสองชิ้นจั่งส่งฟรีเด้อค่ะเด้อ ท่านใดที่สั่งชิ้นเดียว มีค่าส่ง 50 บาท อ่ะ สุดท้ายท้ายคลิป แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง โชคหมานทุกท่านเด้อค่ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ